าพย์เห่เรือ ตอนชมปลา เพื่อนๆสามารถสต็อปหน้านี้และทำคำถามก่อนเรียนได้ค่ะ คำถามก่อนเรียนให้เพื่อนๆใส่เครื่องหมายหน้าข้อความที่ถูกและใส่เครื่องหมายหน้าข้อความที่ผิดค่ะ
ประวัติผู้แต่ง เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร กรมขุนเสนาพิทักษ์ หรือเรียกติดปากว่าเจ้าฟ้ากุ้ง เจ้าฟ้าองค์หนึ่งของอยุธยา พระองค์มีพระปรีชาสามารถหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการทหาร การช่าง และโดยเฉพาะด้านวรรณกรรม จัดได้ว่าพระองค์ท่านทรงเป็นกวีที่ยิ่งใหญ่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาพระองค์หนึ่ง ลักษณะคำประพันธ์ แต่งในลักษณะเป็นกาพย์ห่อโคลง กาพย์เห่เรือหนึ่งบท ประกอบด้วยโคลงสี่สุภาพนำ หนึ่งบท และกาพย์ยานีสิบเอ็ดไม่จำกัดจำนวนบท โดยให้กาพย์ยานีสิบเอ็ดบทแรก มีเนื้อความเดียวกันกับโคลงสี่สุภาพที่นำกาพย์ยานีสิบเอ็ด บทเห่ชมปลา มีชนิดของปลาทั้งหมดสิบเจ็ดชนิด ได้แก่
นวลจันทร์เป็นนวลจริง เจ้างามพริ้งยิ่งนวลปลา
ถอดความ ปลานวลจันทร์ที่ว่านวล แต่น้องนั้นสวยงามนวลยิ่งกว่า
คางเบือนเบือนหน้ามา ไม่งามเท่าเจ้าเบือนชาย
ถอดความ จะปลาคางเบือนที่เบือนมา ก็ไม่งามเท่าหน้าน้องที่เบือนมาหาพี่
เพียนทองงามดั่งทอง ไม่เหมือนน้องห่มตาดพราย
ถอดความ ปลาตะเพียนทองที่ว่างามดั่งทอง ก็ไม่งามเท่าน้องตอนห่มตาด
กระแห ร่างชายดั่งสายสวาทคลาดจากสม
ถอดความ ปลากระแหที่ว่ายห่างจากพี่ ก็ดั่งพี่ที่ต้องห่างจากน้อง
แก้มช้ำ ช้ำใครต้อง อันแก้มน้องช้ำเพราะชม
ถอดความ ปลาแก้มช้ำ ช้ำเพราะใคร แต่แก้มน้องนั้น ช้ำเพราะถูกชมเชย
ปลาทุกข์ ทุกข์อกกรม เหมือนทุกข์พี่ที่จากนาง
ถอดความ ปลาทุกข์ ชื่อดูทุกข์ระทม ก็เหมือนพี่ที่ทุกข์เพราะจากน้องมา
น้ำเงินคือเงินยวง ขาวพรายช่วงสีสำอาง ไม่เทียบเปรียบโฉมนาง งามเรืองเรือเนื้อสองสี
ถอดความ ปลาน้ำเงินสีขาวเงินงาม ก็ไม่เท่าเปรียบกับผิวน้องที่งามเป็นสองสี
ปลากรายว่ายเคียงคู่เคล้ากันอยู่ดูงามดี แต่นางห่างเหินพี่ เห็นปลาเขาเศร้าใจจร
ถอดความ ปลากรายที่ว่ายคู่กันดูสวยงาม แต่ตอนนี้น้องนั้นห่างจากพี่ ยามมองเห็นปลาเค้าคอกันแล้วก็เศร้าใจนัก
หางไก่ว่ายแหวกว่ายหางไก่คลายไม่มีงอน คิดอนงองเอวอ่อนผมประบ่าอาเอี่ยมไร
ถอดความ ปลาหางไก่ ถึงชื่อหางไก่ แต่ก็ไม่มีหงอน มองแล้วคิดถึงองค์เอวหรือผมประบ่าสวย ๆ ของน้อง
ปลาสร้อยลอยล่องชน ว่ายเวียนวนปนกันไป เหมือนสร้อยทรงสามไว้ ไม่เห็นเจ้าเศร้าบ่วาย
ถอดความ
ปลาสร้อย ปลาสร้อยล่องลอยชนว่ายเวียนวนกันไป เหมือนสร้อยทรงทรามไว้ไม่เห็นเจ้าสีบ่วาย ถอดความ ปลาสร้อยที่ลอยมาได้เห็นสร้อยที่น้องสวมใส่ แต่เพราะตอนนี้ไม่ได้เห็นหน้าน้องทำให้พี่นั้นเศร้าไม่หาย
เนื้ออ่อนอ่อนแต่ชื่อเนื้อน้องหรืออ่อนทั้งกาย ใครต้องข้องจิตชายไม่วายนึกตรึกตรึงสวง
ถอดความ
ปลาเนื้ออ่อน เนื้ออ่อนแต่ชื่อ เนื้อน้องฤาอ่อนทั้งกาย ใครต้องข้องจิตชายไม่วายนึกตรึกตรึงทรวง ถอดความ ถึงจะเป็นปลาเนื้ออ่อนแต่ก็อ่อนแค่เพียงชื่อ แต่เนื้อน้องนั้นอ่อนไปทั้งกาย หากชายใดได้มาแตะต้องจะต้องตราตรึกตราตรึงอยู่ในใจไม่เลือนหาย
ปลาเสือเหลือที่ตา เหลี่ยมแหลมกว่าปลาทั้งปวง เหมือนตาสุดาดวง ดูแหลมล้ำคำเพลาคม
ถอดความ
ปลาเสือ ปลาเสือเหลือที่ตาเหลื่อมแหลมกว่าปลาทั้งปวง เหมือนตาสุดาดวงดูแหลมล้ำขำเพลาคม ถอดความ ปลาเสือที่มีตาแหลมคมกว่าปลาใดๆ เหมือนตาของน้องที่สวยคม
แมลงภู่คู่เคียงว่าย เห็นคล้ายคล้ายน่าเชยชม คิดความยามเมื่อสม สนิทเคล้าเจ้าเอวบาง
ถอดความ ปลาแมลงภู่ที่ว่ายเคียงคู่กัน มันทำให้นึกถึงยามที่เราสองคนได้เคียงเคล้ากัน
วีเกศเพศชื่อปลา คิดสุดาอาองค์นาง วีกล่าวเจ้าสะสาง เส้นเกศสลวยรวยกลิ่นหอม
ถอดความ มองเห็นปลาหวีเกศ ทำให้นึกถึงเส้นผมที่หวีอย่างสลวย และเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของน้อง
ชะแวงแฝงฝั่งแนบ ชวาดแอบแปบปนปลอม เหมือนพี่แอบแนบถนอม จอมสวาทนาดบังออน
ถอดความ ฝูงปลาชะแวงที่ว่ายตามริมฝั่ง แลดูมีปลาชะวาดและปลาแปบปนอยู่ด้วย เหมือนพี่แอบใกล้ชิดถนอมดูแลน้อง
คำถามหลังเรียน ให้เพื่อนๆใส่เครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูก และใส่เครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ผิดค่ะ หน้านี้คือเฉลย เพื่อนๆถูกกันกี่ข้อคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ